เอาละครับผมก็สวัสดีเหล่าจอมเวททั้งหลายนะครับกับ Black Clover M นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Yuno นะครับ ทั้งสองร่างที่เป็น Debuffer เขียวกับ Debuffer แดงเนาะ ก็2ตัวนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงและ เหมาะจะเอาไปใช้PVE หรือ PVP นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังพร้อมกับเปิด skill ให้ดูกันเลยนะครับผม ก็สำหรับการเข้าซีซั่น2นะครับก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกับตัวอวยทั้งหลายแหล่ของแต่ละคนนะครับผมเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง2ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Yuno เนี่ยจะเข้ามาใน patch นี้แน่ๆนะครับดูได้จากพจนานุกรมนะครับซึ่งเวลาอัปเดตแต่ละ patch เนี่ย Black Clover เนี่ยถ้าตัวไหนเนี่ยจะเข้าตู้กาชามานะครับมันจะมีตัวละครโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นสีทึบๆอย่างนี้เลยนะครับว่าตัวไหนจะเข้าบ้างนะครับใน patch นั้นๆในซีซั่นนั้นๆนะครับ ก็เราก็สามารถมาดูได้นะครับ ใน part นี้เราจะมาพูดถึงส่วนของ Yuno ในทั้งสองร่างนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะไปโฟกัสกับตัวอื่นๆซะมากกว่าเนาะซึ่งแน่นอนว่าทุกคนรู้กันดีว่า Yuno debuffer เขียวเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมแจกเนาะส่วน Yuno นี้ก็จะเป็นตู้ rate up ที่มาคู่กับแรงกริดเนาะรองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองนะครับ แล้วไอ้2ตัวนี้มันมีดีต่างกันยังไงนะครับ ผมจะมาเริ่มจาก Yuno แดงก่อนเลยนะครับ ผมจะเรียก Yuno ตัวนี้เป็น Yuno แดงเนาะ Yuno เขียวโอเค เข้าใจตรงกัน <coughs> เรามาดูที่การโจมตีปกติของ Yuno แดงนะครับ skill โจมตีปกตินะครับลมหายใจแห่งซิลส์นะครับผมเมื่อศัตรูได้รับใบหรือใบอย่างสมบูรณ์เนี่ยนะครับจะมีโอกาส 50% นะครับที่จะให้ผล debuff เพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเองนะครับ 20% นะครับ อัตราเพิ่มความคล่องตัวเนี่ยจะเพิ่มเป็น 70% ก็ต่อเมื่อเราอัพ skill 1เต็มนะครับผมก็มีโอกาสนะครับก็ คล้ายๆโลตัส ที่มีโอกาสแต่แค่เป็นการเพิ่มความคล่องตัวให้ตัวเองเนาะไม่ใช่ลดความคล่องตัวของศัตรู ก็ ถ้าอัพ skill 1เนี่ยก็จะค่อนข้างทำ ulti เนี่ย buff ulti ตัวเองเนี่ยได้ไวยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาเป็น skill 2นะครับ skill 2เนี่ยธนูขาวลมกรรโชกนะครับ โอกาส 30% ที่จะให้ผลใบ้กับศัตรูเป็นเวลา2 turn นะครับผลใบ้เนี่ยก็คือเป็นการใบ้ skill 2เนาะ นั่นก็คือว่ามันเป็น skill AOE นะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเขาเนี่ยได้เล่นก่อนนะครับใส่ set speed มาหรืออะไรงี้นะครับได้เปิดก่อนหรืออะไรงี้นะครับจะทำให้โนเอลเนี่ยกางโล่ไม่ได้นะครับ2 turn นะครับ ย้ำว่า2 turn ซึ่ง แน่นอนว่ามันทำให้มีข้อได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับ อัตราการเปิดใช้เนี่ยจะอยู่ที่ 30% นะครับและจะอยู่ที่ 50% เมื่ออัพเต็มเลเวล5นะครับผมต่อไปเป็น skill พิเศษนะครับ หอกสีขาวนะครับ ให้ผลใบอย่างสมบูรณ์กับศัตรูเป็นเวลา2 turn เป็นเป้าหมายเดี่ยวเนาะ แล้วก็ให้ผลยั่วยุกับศัตรูเป็นเวลา1 turn นะครับ แล้วก็ให้ผม debuff ลดความคล่องตัว 20% นะครับกับศัตรู ได้ debuff เยอะมากนะครับ แล้วก็อัตราเปิดใช้งาน แล้วก็ไอ การลดความคล่องตัวไม่ใช่โอกาสนะครับ คือลดเลย 20% นะครับ ลดความคล่องตัว 20% เลยนะครับ เปิดใช้งานนะครับ จะเป็นอยู่ที่ 36% นะครับ จะลดความคล่องตัวอยู่ที่ 36% หากอัพ skill เต็มเวล 5 นะครับ skill 3 จะอยู่ที่ 28 นะครับ debuff ที่ได้ก็คือการใบ้อย่างสมบูรณ์ ยั่วยุแล้วก็ลดความคล่องตัวเนาะ ซึ่งถ้าหากว่าไอตัวเนี้ย มันได้ ulti บ่อยๆนะครับ แล้วเล็งตัวสำคัญสำคัญเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนการที่มันจะเก่งเนี่ย มันจะไม่ต้องใช้ทรัพยากรในการอัพ skill นะครับ ซึ่งตัวมันเนี่ย ค่อนข้างเหมาะไปในทาง PVP ซะมากกว่านะครับ <coughs> เพราะว่า ไป PVE ตีกับมอนเนี่ย อาจจะมีส่วนบางตัวแหละ อะไรงี้นะ แต่ส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างเด่นไปทาง PVP เนาะ Yuno skill ประสานนะครับ เป็นใบอย่างสมบูรณ์กับศัตรูเป็นเวลา1 turn นะครับ เมื่อ Yuno ใช้ skill ประสานนะครับ ไม่อัพก็ได้นะครับ เพราะว่าอันอื่นมันเป็นเพิ่ม ไอ้นี่เนาะ ATK แล้วก็ MATK ส่วน Passive LR นะครับ หากพันธมิตรเป็นสายพลังนั่นก็คือสีแดงนะครับ หากพันธมิตรทั้งหมดเนาะ จะให้ผล debuff เพิ่มความคล่องตัว 20% กับตัวเองนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไรนะครับ ซึ่งหมายความว่ามัน จะเป็นตัวที่ ใช้ ulti ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ Yuno จะเป็นตัวที่ boost ulti ตัวเองได้เร็วมากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า skill มันอาจจะใช้เพื่อตัวเองหรืออะไรงี้ก็จริงนะครับ ก็อย่าลืมว่าเขาเป็น debuffer นะครับ การทำ debuff เนี่ย skill ulti ของมันเนี่ยค่อนข้างให้ debuff มาค่อนข้างดีนะครับ ยิ่งถึงมันจะเป็นเป้าหมายเดี่ยว แต่ถ้าเราได้ใช้บ่อยใช้ถูกตัวใช้ถูกจังหวะเนี่ย ค่อนข้างสร้างความได้เปรียบให้กับทีมของเราเป็นอย่างมากนะครับ ส่วน passive up down นะครับ เสริมแกร่งนะครับ เมื่อศัตรูโจมตีเนี่ย เมื่อศัตรูได้รับผลของใบหรือใบอย่างสมบูรณ์นะครับ ติดใบ skill 1หรือ skill 2หรือไอ skill 2หรือ skill พิเศษโทษทีอาจจะพูดผิดหน่อยนะ <laughs> ผมจะชอบเรียกไอ้ skill ulti ไอ้ skill พิเศษเนี่ยว่าเป็น skill 2 <laughs> เมื่อติดใบหรือใบอย่างสมบูรณ์เนี่ย ของ skill 2แล้วก็ skill พิเศษนะครับ จะให้ boost เกจ ulti นะครับ SP ulti เนี่ย2 SP นะครับ นั่นก็คือถ้าอัพ2ดาวเนี่ย แล้วโจมตีศัตรูที่มีผลนี้อยู่เนี่ย ก็จะได้เกจ SP บวก2มาดื้อๆเลยนะครับ ซึ่งเกรดนี้เราน่าจะได้ตีอยู่เพราะว่าใบอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันอยู่2 turn นะครับ นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยจะได้ boost เกรด ulti 2แน่ๆนะครับ บวกกับความคล่องตัวเนี่ยถ้า up skill ไม่ต้องถึง 5 ก็ได้อาจจะ up ถึง 3 นะครับ ซึ่งมันค่อนข้าง buff ulti ค่อนข้างเร็วนะครับ Yuno ในส่วนตัวผมนะ เหมาะกับการใช้ PVE แล้วก็ในอนาคตนะครับ เหมาะที่จะเอาไปทำทีมแดงที่มีแอสตาปีศาจมากๆนะครับ อาจจะมีแม่มดแอสตาปีศาจนะครับ ส่วนอีกตัวสีแดงอาจจะเอาอะไรมาก็ได้ จะเป็นชาร์ลอตแดงหรือตัวฟินเราก็ได้นะครับ debuffer 2ตัวนะอาจจะเป็นฟินเราน่าจะดีกว่านะครับ เป็นตัว buff ความเร็วให้ buff damage กายภาพให้ด้วยนะครับแอตตาก็จะได้ผลพลอยได้จากตรงนั้นไป หรืออาจจะเป็นสายอื่นๆ attacker สีแดงในอนาคตนะครับ ที่เก่งๆ หรืออาจจะเอามากับโนเอลก็ได้นะครับ ไม่ได้อะไรมากหรืออาจจะเอาตัว buff speed มาอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นบุกอาจจะฟินเรามา ถ้าเป็นรับอาจจะเอาโนเอลมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นทีมแดงนะครับยูโน่เขาจะได้passive ตรงนี้ไปเต็มๆนะครับ เพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเอง ซึ่งไอตัวยูโน่เนี่ยจะเก่งมากๆนะครับ ถ้าอยู่ในทีมแดง ulti ก็ใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับ ทีมแดงล้วนเนาะต่อไปเป็นยูโน่เขียวนะครับ <coughs> ยูโน่เขียว skill ของเขาก็จริงๆมันก็ไม่ได้แย่ ผมว่าถ้าเป็นสาย PVE เนี่ยมันค่อนข้างดีด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill 1กันเลยนะครับ พายุลมนะครับ ให้ผล debuff ลดความคล่องตัว 15%นะครับ ลดความคล่องตัวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโอกาสนะครับ คือมันลดความคล่องตัวไปเลย 15%นะครับ ซึ่งต่างจากโลตัสนะครับ โลตัสเนี่ยจะเป็นโอกาสเนาะโลตัสเนี่ยจะเป็นโอกาสนะครับ โอกาส 50%นะครับ อัพสุดเวล 5 ก็จะเป็นลดความคล่องตัว 20%ซึ่งเท่ากับยูโน่และ skill โลตัสเนี่ยมันเป็นโอกาสติด 50-50 นะครับ แต่ยูโน่เนี่ยโอกาสติด 100%แต่นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือเป็น skill เดี่ยวนะครับ ตีเดี่ยวไม่ได้ตีหมู่เหมือนโลตัส แต่ข้อดีก็คือถ้าเราใช้ถูกจังหวะอย่างที่ผมบอกนะครับ เกม turn-based หรือเกมแนวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรความ OP ของตัวละครเนี่ยไม่ได้วัดชัยชนะตลอดไปนะครับ ก็ถ้าเราใช้ถูกจังหวะใช้ในสถานการณ์ที่มันควรใช้ตีตัวที่ควรตีเนี่ย มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยได้เปรียบนะครับ ซึ่งตัวละครมันไม่ได้แย่เลยนะครับยูโน่ไม่ได้แย่เลยและไม่ค่อยมีคนพูดถึงด้วยนะครับร่างนี้ จะไปโฟกัสร่างแดงก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับ <laughs> ไม่ทั้งสองตัวเลยนะครับ จะไปโฟกัสกับตัวอย่างโนเอลสีฟ้า debuffer ซะมากกว่าโนเอลฮาโลวีนนะครับ หรือตัวอื่นอะไรอย่างนี้ อาจจะยังแบบบางทีก็บางคนอาจจะคิดว่าโลตัสดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไอยูโน่ร่างเนี้ยมันไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่เลย แต่สีมันแพ้ทางโนเอลแดงแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าเอาไปยืนชนกับโนเอลแดงแล้วไม่ได้ออก buff ไม่ได้ออกอะไรเนี่ย หรือว่าตัดโนเอลไม่ได้ก่อนเนี่ยไอยูโน่ก็อาจจะลำบากนะครับ อาจจะแพ้แอตตาด้วยในอนาคตเนี่ยนะครับ แต่ในแง่ของ PVE นะครับ มันก็จะทำการลด turn เนี่ยของศัตรูได้ค่อนข้างดีนะครับ ของมอนนะครับ แล้วก็จะเป็น 20%เมื่ออัพ ถึงเลเวล 5 นะครับ ก็เท่ากับโลตัสนะครับ แต่ว่าเป็นการติด debuff แน่ๆนะครับ ไม่ใช่โอกาสนะครับ สกิลที่ 2 นะครับ เป็นสกิล AOE นะครับทอร์นาโดนะครับ ให้ผล debuff ลดพลังโจมตีกับศัตรูเป็นเวลา 2 turn นะครับ พลังโจมตีนี่ก็คือ ATK นะครับ เป็น damage กายภาพเนาะลด 44%นะครับ ซึ่งถ้าแบ็กแอตตาโดนเนี่ย ถ้าแบ็กแอตตาโดนเนี่ยก็ค่อนข้างลด damage ไปได้เยอะนะครับ แต่ถ้าพูดถึงก็ อันนี้ผมพูดในเชิงที่แบบว่า แอตตามันโดนนะ แต่ว่าใครได้ทำ debuff ก่อน หรือใครได้ใส่ก่อนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> อันนี้พูดถึงความสามารถของสกิลเนาะที่มันลดพลังโจมตี 44%นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสกิล2นะครับ debuff ก็1อันนะครับ ส่วนสกิลพิเศษนะครับ เป็นสกิล AOE เหมือนกันนะครับ ก็ให้สถานะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ 50%นะครับ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ 50%ก็คือหมดสภาพเลเวล3นะครับ เป็นเวลา 2 turn ซึ่งดีมากๆนะครับ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ 50%ซึ่งหมายความว่าอะไรนะครับ เราสามารถฟาร์ม PVE หรืออะไรเนี่ยค่อนข้างง่ายทำ damage ใส่มอนได้แรงอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถเอาไป ตีบอสได้ก็ได้นะ ผมว่ามันน่าจะตีได้นะ เพิ่มความเสียหาย 50%นะครับ แล้วก็ได้รับความเสียหายเท่ากับการโจมตี critical นะครับ มุ่งจู่โจมนะครับ ก็สกิลนี้อัพไว้เวล1ก็ได้นะครับ เพื่อทำ debuff นะครับ เพราะว่า ขั้นเลเวลมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ส่วนสกิลประสานนะครับ สกิลประสานนะครับ สกิลประสานของยูโน่เขียวนะครับ ให้ผล debuff ลดพลังป้องกันเลเวล4นั่นก็คือลด def 70%นะครับ ทั้งหมดเป็นเวลา1 turn นะครับ พร้อมโจมตีล้าง buff อมตะออกจากศัตรูนะครับ ก็ อย่างตัวที่มีสถานะกันตายเนาะเลือดต่ำกว่า 30%แล้วจะเป็นอมตะอย่างพวกลิชพวก เปโกเลออนซีซั่น3อะไรเงี้ยฮะ ก็ล้าง buff ออกได้นะครับ ก็สามารถอัพไว้แค่เลเวลเดียว ซึ่งใช้ทรัพยากรน้อยกว่ายูโนแดง นะครับ ในการอัพสกิล แล้วก็เป็นสกิล AOE นะครับ ที่ทำ debuff ได้ ดีพอสมควรเหมาะสำหรับ ถ้าเป็นสายแบบ burst damage นะbuff แบบเฟอร์โกเลออนเขียวอะไรเงี้ย ปล่อยสกิล2ไปอะไรเงี้ย โจมตีพร้อม buff เอาเซลลี่ boost เอานู่นนี่นั่น buff แล้วยูโน่ทำ debuff อะไรเงี้ยให้ฝั่งศัตรูเนี่ยบางลงเนี่ย ก็ค่อนข้างแรงนะครับ ฟ้าหน้าอะไรเงี้ยฟ้าหน้าเขียว ฟ้าหน้าฟ้าได้หมดเลยครับ ตัวสกิล burst แรงๆอ่ะ สกิล AOE แรงๆอ่ะ ได้หมดเลยนะครับ ส่วน passive อัพขึ้น LR ของเขานะครับ ให้ผล debuff ลดพลังโจมตี 10%กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 1 turn เมื่อใช้สกิล2นั่นก็หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเมื่อใช้สกิล2เนี่ยจาก 44%เนี่ยเป็น 54%นะครับ ลดพลังโจมตีนะครับ สายกายภาพเนี่ยค่อนข้าง จุกอยู่นะครับ ถ้าโดน debuff Yuno ไปนะครับ ส่วน passive เสริมแกร่งนะครับ 2 ดาว 3 ดาว 5 ดาว อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย เมื่อโจมตีติด critical เนี่ยมีโอกาส 50% นะครับ ที่ทำให้ผล debuff เนี่ย เพิ่มความเสียหายที่ได้รับเนี่ยอีก 10% นะครับ กับศัตรูทั้งหมดนะครับ 2 turn โอ้โห นั่นก็เท่ากับว่า skill เนี้ยจะบวก 54% ไอ้ skill เนี้ยก็จะเป็น 60% นะครับ เพิ่มความเสียหาย 60% นะครับ ถ้า 2 ดาว 3 ถ้า 2 ดาว อันนี้ผม อ๋อ อันนี้เป็น 2 ดาวเนาะ 2 ดาว มีโอกาส 50% ก็ไม่ มันไม่ใช่ผลที่แน่นอนเนาะ ก็อาจจะได้หรือไม่ได้ 50-50 นะครับ ก็ ค่อนข้างดี ส่วนตัวเนี่ยมันเหมาะกับ PVE แบบมากๆเลยนะครับ ในการเคลียร์ด่าน เคลียร์บอส ตีบอส ฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับ มีไว้แล้วก็ปั้นไว้ก็ ค่อนข้างดี ก็อยู่ที่คนจะเลือกเล่นนะครับ ว่าคุณเนี่ยจะเน้นไปทาง PVP หรือ PVE นะครับ ซึ่ง2ตัวเนี้ยมันดีไปคนละแบบนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีตัวไหนไม่ดีเลยนะครับ มันดีไปคนละแบบนะครับ ไอยูโน่แดงเนี่ยก็จะโดดเด่นไปอีกทางนะครับ ยูโน่เขียวก็จะโดดเด่นไปอีกทางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยูโน่ทั้งสองร่างนะครับ สำหรับคนที่ คิดว่าจะสุ่มดีไหมเนี่ยก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็เนื่องจากว่าตู้ซีซั่น3เข้ามาเนี่ย คนก็อยากได้ชาร์ลอตอะไรงี้กันเนาะ ชาร์ลอตสุ่มเอาแจ็คบ้างไปตีบอสอะไรงี้ สุ่มเอาเฟโกเลออนตัวอวยใครตัวอวยมันนะครับ ถ้าถามว่าข้ามได้ไหมหรืออะไรงี้ คือเอาจริงๆอ่ะ ถ้า ผมไม่แนะนำแบบไม่อยากจะพูดว่าถ้าข้ามได้ก็ข้าม คือตัวละครที่มันเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างดีไปคนละแบบนะครับ ก็ ถ้าอยากได้ก็เอา ไม่อยากได้ก็ข้าม เอางี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า แต่ยูโน่แดงเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันได้ใช้แน่ๆ ผมว่าในกับแอตตาแดงนะ แอตตาปีศาจ ก็อยู่ที่คนละกันนะครับ รักใครชอบใครก็สุ่มเอานะครับ ตัวอวยใครตัวอวยมันนะครับ ส่วนผมนั้น ไม่ได้สักตัวนะครับ ก็น่าจะรอตู้ยูโน่อีก อาจจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่า แอตตาแดงกำลังจะมาด้วย เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงแอตตาแดงในคลิปถัดไปด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกัน 2 ตัวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ระหว่างซีซั่น3เข้ามาเนี่ย ได้ไปจับจ่ายใช้สอยอะไรกันบ้างหรือเปล่า ส่วนผมนั้นก็เกลือรัวๆนะครับ การสุ่ม 70 ตัวของผมนี่ก็คือ เรียกว่า 70 ตัวของผมนี่คือหลุด rate กันยับยับเลยนะครับ ก็หลุด rate กันมา 3 ตัว ตัวหลุด rate หมดเลยนะครับ ไม่ได้ตัวหน้าตู้นะครับ 70 ตัว บวกกับเพชร ถ้าเห็นต้นคลิปจะเห็นว่าเพชรผมเนี่ยเหลืออยู่ 10 นะครับผม จาก 12,000 นะครับ จะเหลืออยู่ 10 นะครับ ก็ไม่ได้สักตัวเลย ยกเว้น แจ็คเดอะริปเปอร์ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวหน้าตู้ ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้การ์ด ไม่ได้ตัวอะไรเพิ่มเติมเลย นอกจากแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ 12,000 เพชร ก็ คนดวงซวยนะสำหรับคนที่ได้ก็ขอยินดีด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ คือเล่นเกมให้สนุกนะครับ อย่าให้เกมเล่นเรานะครับ เล่นเกมนะครับ แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้มีความสุขกับการเล่น Black Clover Mobile นะครับ ไว้เจอกัน EP ถัดไป สวัสดีครับ
全力だ。
任せて。
はあ。